โอเค สวัสดีค่ะ พี่ๆมัธยมศึกษาปีที่1ตามที่ตกลงกันไว้เนาะว่าเราจะมาเรียนอะไรคะ
ต่อวงจรไฟฟ้า
ต่อวงจรไฟฟ้า อุปกรณ์คุยาพร้อม มาเป็นกระเป๋า มาเป็น gift set
สอนชดกับเมื่อวาน
อุปกรณ์มี1หลอดไฟราคา15 บาทคุยาไม่ได้มาขายหลอดไฟนะ
ไลฟอร์ด ไลฟอร์ดไลฟอร์ด
หลอดไฟ1หลอดไฟนะจ๊ะ
ไม่ใช่หลอดไฟคุยามันคือไลฟอร์ด
หลอดไฟคุยามี2สีนะ สีเหลืองเรียกว่า yellow and สี
Yellow
red
อันนี้ red
red ไม่ใช่ red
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 เป็นสีบอก red
แก้มหน้าแก้มแบบว่าคุยานี้ คุยาต้องชิดซ้ายอะแก้มต่อไป
red
อาจารย์เพนสีบอกว่าซ้ายไฟ
สายไฟ
ซ้ายไฟขั้วไฟเอาเหรอ
ขั้วไฟ
แก้มก็เล่นกับคุยาเนาะต่อไปนี่อันนี้ขาดไม่ได้นะถ้าขาด
อันนี้เอาไว้แปะไฟฟ้าแปะสายไฟฟ้า
ใช่ไว้เป็นการชนวนไฟฟ้าด้วยเนาะ
ว่าเผื่อช็อต เผื่อแบบว่าสายไฟหลุด
อันนี้
ขาด กรรไกร
กรรไกร scissor
ขั้นไข่ขั้นไข่ ขั้นไข่ขั้นไข่
กรรไกร ต่อไปนี่ตัววัดไฟฟ้าว่ามันมีไฟหรือเปล่าป้องกันตัวคุยาเองกระจึกกระจึกกระจึกเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็จะปัดไปค่าตัวนี้เลยนี่ เห็นชัดไหม ค่าโอห์มเนี่ย ค่าตัวนี้แหละถ้าเราไม่ใช้ค่าตัวนี้แล้วเราจะวัดไฟไม่ได้นะจ๊ะอันสุดท้ายคือสายไฟที่จะต่อเนาะมีปลั๊กไฟพร้อม พร้อมช่วงนี้คุยาเนื้อหอมเนาะสอนเป็นกระเรียวหัวเป็นน็อตตัวเป็นกระเรียวหัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวพร้อมที่จะเรียนหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะพร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลย เดี๋ยวคุณยาจะกลับกล้องก่อนนะ
กูคุยาไลฟ์สด
ใช่ไลฟ์สดด้วยคุยากลัวไอเนี้ยมันไม่ติดเพราะว่าคุยาทำของน้องป.3 แล้วมันไม่ติดไง
หรือว่าคุยาดูคลิป
ไม่ได้ดูคลิป ไลฟ์สด อ่ะวิธีการทำเนาะเราเริ่มจากขั้วไฟนี้ก่อนเห็นไหม
เห็นเป็น
เห็นไหมคะเด็กๆต่อเนาะเราเริ่มจากสายเทาก่อนต่อสายเทาเนาะคือสาย L นี่ต่อเห็นไหมคะเห็นที่กล้องคุยาไหม มองเห็นไหม มองเห็นหรือยัง เวลาพันนะดูดีๆนะพันกากบาทมันไว้แบบนี้เนาะแล้วก็หมุนมัน หมุนมันนะ หมุนมันแบบนี้มองเห็นชัดไหม
มองเห็นชัดตอนนี้หนูมองสองกล้องเลย
หมุนนะ แม่แกมาดูไลฟ์สดจ้า ต่อตามด้วยนี่สายไฟพันเทปเทปพันสายไฟ ตัด คุยาตัดแล้วนะ คุยาก็พัน พันเกลียวไปเนาะ เอาให้ดีนะเวลาทำเนี่ยอยู่ในความดูแลของป๊าป๊าหมาม้าด้วยนะ เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาคุยาแจ็คพอตแตก พันเสร็จแล้วหนึ่งสายสายเนี้ยไม่ต้องพันนะสายนี้ไม่ต้องทำอะไรมันเลยโอเคไหม เข้าใจไหมคะ ต่อไปเรามาต่อหลอดที่สองนะหลอดที่สองเอาขั้วที่สองมาเหมือนเดิมขั้วนี้นะ ขั้วนี้แหละมีสองหางเหมือนกันเอาข้างไหนก็ได้แล้วแต่ที่หนูอยากจะให้มันต่อเนาะ พันเหมือนกันค่ะ แล้วก็หมุนไปเลย ต้องอยู่ในความดูแลของบิดาและมารดานะคะย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะอยู่ในความดูแลของพ่อกับแม่นะคะ พันเสร็จ ติดสกอตเทปเหมือนกันเดิม ติดสกอตเทปเหมือนเดิม ติดสกอตเทปเหมือนเดิม ไม่ต้องตัดยาวขนาดคุยาตัดยาวเกินแล้วก็พันนะจ๊ะ พันเลย พันให้ดีพันให้ไวถ้าพันได้ให้1 บาท เกี่ยวกันไหมเนี่ย วันนี้คุยาไม่กด sound effect นะจ๊ะ เพราะว่ามือคุยาไม่ว่างกด sound effect ต่อไปสายนี้เนาะสายที่หัวที่2เนี่ยอันเนี้ย แล้วก็ต่อกับสายเทาเหมือนเดิม เพราะเราจะต่อแบบต่อตรงเราไม่ได้ต่อแบบไขว้นะ ต่อแบบต่อตรงใครที่เพิ่งเข้ามาไม่ต้องเป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยามีคลิปย้อนให้ หมุนไปเลยจ้า
คาดโคตรรันทดเลย
จ้า เดี๋ยวคุยามีคลิปย้อนให้นะนี่ เสร็จแล้วเราก็ตัดเหมือนเดิมตัดอะไร ตัดอันนี้จ้ะ เทปกาวนี่แหละ ตัดเลย แล้วก็พันสายไฟเหมือนเดิม พี่เปากลับแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ <chuckles> พันให้ดีนะพันให้ดีพันให้ไวพันได้ให้2 บาท อยู่ในความดูแลของพ่อแม่ตลอดเลยนะเวลาทำเนี่ย ถ้าไม่อยู่ในความดูแลของพ่อแม่นี่ไม่ได้นะ อีกสายหนึ่งเรามี3หัวเหมือนกันต่อสายเทา เทามาตอนแรกก็เทาไปตอนจบนะ พันเหมือนเดิม ครูยาคอมพิวเตอร์แล้วมาต่อไฟฟ้ามันใช่ไหมเนี่ย แต่มันอยู่ในมันอยู่ในบทเรียนเนาะเราก็ต้องเรียนรู้มัน เราก็ต้องเรียนรู้มันเพราะมันให้เราเรียนรู้เราก็เรียนรู้มัน แต่เวลาลูกทำครูยาบอกแล้วต้องอยู่ในความดูแลของบิดามารดาเนาะอย่าเที่ยวเอามาทำเองนะไม่ได้นะตามจริงถ้าเปิดเทอมนะถ้าไม่มีโควิดนะ ครูยาจะสอนเต็มที่เลย ให้มานั่งทำกับครูยาทีละคนทีละคนเลย ต่อไปสายเทาเหมือนเดิม สายแรกเราจะต่อด้วย
จริงเหรอครู อยากทำอ่ะครู
อะไร ฮะ
อยากลองทำเองบ้างอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่านะอย่านะ แต่ถ้าเปิดเทอมนี้ครูยาให้หนูทำกับครูยาแน่นอนแต่ถ้าหนูจะทำเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของป๊าป๊ามาม้านะไม่นั้นนะ ชองแช่งชองแช่งชองแช่งกรึกแน่ รับรองว่าแก้มตัวขาวกว่าเดิมอ่ะ
ตาย
แก้มครูยาเห็นแล้วแก้ม พอพันสายนี้เสร็จนะเราได้ปลั๊กไฟ3สายแล้วใช่ไหมอ่ะต่อกับสีเทาหมดแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นเรามาต่อกับสีดำเนาะ สายเทาต่อจากเหนือเส้นนี้เนาะเราไม่ได้ต่อเนาะเส้นแรกเราจะเอาเส้นแรกที่เราต่อครั้งแรกนี่แหละต่อสายสีเทาสีดำ มาเลยจ้า นี่นะจ๊ะ อ่ะ black สีดำภาษาอังกฤษว่า black สีดำ ต่อเลย
แบกกระเป๋า
back แบมือเดี๋ยวก็ forehand backhand forehand backhand
แบ็คแฮนด์ก็กระเป๋ามือแล้วครู
Forehand forehand backhand forehand backhand นั่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> เอาละครูสายมงหัวร้อนแต่เดี๋ยว วันนี้ปราศจากเสียงซาวแต่มีแต่เสียง จากมือครูยาอย่างเดียว พันเหมือนเดิม ใครเปิดไมค์อยู่สุภดิษฐ์ปิดไมค์ด่วน อันที่สอง
อายุวัณโณ
ไม่ได้ต่อกับสายใดต่อกับสายดำจ้ะ
ลัง
ต่อสายดำอย่างเดียวเลยวิธีนี้เขาเรียกว่าการต่อตรงไม่ได้ต่ออ้อม ต่อตรงไม่ได้ต่ออ้อม เพราะว่าห้องนี้ที่ครูยาเรียนอยู่ไม่มีคนชื่ออ้อมมีแต่คนชื่อต่อ อะไรเนี่ยครูยา พันไปจ้ะ อย่าได้หยุดพันไปเรื่อยๆ พันไปพันมามาพันในใจครูยาได้นะ ชิงชิงบอกครูยาเอาอีกแล้ว สุภดิษฐ์เริ่มละ
เด็กก็ไม่เว้นนะครู
อะไรนะ
เด็กก็ไม่เว้นนะครู
เด็กก็ไม่เว้นก็ครูยารักเด็กไง ถ้าครูยาไม่รักเด็กนักเรียนครูยาจะรักกับใครได้ล่ะ ก็ต้องรักลูกศิษย์ตัวเองสิ เราต่อเสร็จแล้ว เราก็จะมีสองขั้วเนาะ ก็คือ สีดำ สีดำกับสีเทา
สีดำกับสีขาว
แล้วเราก็เอาปลั๊กไฟ
สี white สี white สี black
ที่เราต่อเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวครูยาขอวัดไฟก่อนนะ ว่ามันติดไหมครูยาก็กลัวไฟช็อตนะเนี่ย ไฟช็อตครูยาทำยังไงเนี่ย
ครูยาใส่รองเท้าไม่เป็นไรหรอกถ้าไฟช็อต
ครูยาใส่รองเท้าไม่เป็นหรอกแก้มไม่ได้อยู่กับครูยาไง แล้วเอาปลั๊กไฟตัวนี้นะจ๊ะ ปลั๊กไฟตัวนี้นี่ มาต่อ นี่เอาหางมันมาต่อเอา วาดสายของมันมา
ครูไปขโมยบ้านใครมาเหรอ
ครูยาไปขโมยบ้านใครมาไปขโมยบ้านแก้มมาครูยาบอกพ่อแก้มไว้ละ บอกแม่แก้มไว้เรียบร้อยเลย
ถ้าอะไรพ่อหนูไม่อยู่บ้าน
โอ้นั่นแหละครูยาไปขโมยมาไงไม่มีใครรู้แม่แก้มก็ไม่รู้
ไม่บ้านหนูอยู่ครบไม่มีใครเข้าบ้านหนูได้
ครูยาล้อเล่นครูยาเอามาจากบ้านนี่แล้วก็ใช้เทปกาวเหมือนเดิม แม้ครูยาจะไปเอาจากที่ไหนได้ล่ะสุภูดิตแม้ก็พูดไป พันต่อนะจ๊ะ พันไปตรงกลางสายไฟไม่ใช่ตรงกลางใจเธอนะ เรียนกับครูยานี่ครูยาทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ ไฟช็อตกันมากเลยค่ะงานนี้วิ่งหลบกันไม่ทันค่ะพี่น้องที่รัก
ไฟไม่ช็อตหรอกค่ะ
ไฟไม่ช็อตหรอกค่ะแล้วไฟอะไรช็อต คราวนี้ต่อสายเทาไปแล้วต่อสายดำค่ะสายดำเมื่อกี้เนาะที่เราต่อไว้เมื่อกี้เนี่ยสายดำอันนี้แหละ
ครูยาหนูเคยโดนไฟช็อตด้วย
เอ้ยครูยาถึงว่าทำไมแก้มตัวขาว
ไม่แต่ก่อนหนูจะเปิดสระว่ายน้ำที่ในหน้าบ้าน หรือว่าเสียบเปิดสระเป่าลมแล้วทีเนี้ยพอเปิดเสร็จแล้วปุ๊บไฟมันช็อต
แม่ ปึ๊บ พันจ้า พันเหมือนเดิมเลยพันเหมือนตั้งแต่แรกจนจบ พันไปให้สุดปลายฟ้าสุดปลายแผ่นดิน
เมื่อไหร่โควิดมันจะหมดเนี่ย
อยากเรียนกับครูยาแล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่
กับคนอื่นไม่อยากเรียนเหรอหลังจากนั้นครูยาขออนุญาตใช้กล้องใหญ่เนาะ ครูยากลับกล้องก่อน มาเจอหน้าครูยาสักทีหนึ่งเย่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  เย่เย่เย่เจอหน้าครูยา ร้องเพลงเจ้าวิบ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  เอ๊ะมาเจอหน้าคุยาละอ่ะ แม้แก้มสองอย่างเลยนะแก้มนะ หลังจากนั้นเราก็มาจะมาเสียบปลั๊กไฟไม่ใช่เสียบปลั๊กไฟเสียบหลอดไฟก่อนหลอดที่หนึ่งหลอดที่หนึ่งอยากได้สีอะไรคุยากำหนดเองดีกว่าสีเหลืองหลอดกลางคุยาเอาสี red หลอดที่สามคุยาเอาสี เหลือง เริ่มจากสี yellow ก่อน ต่อไปก็สี
สี yellow ต่อไปก็สี red
สี red แล้วก็มาสีเหลือง
แล้วก็สี white
สีเหลือง
สี white
สีเหลือง อ่ะ ต่อสามสายแล้วลูกคิดว่ามันจะติดหรือไม่ติด
ติด
กลัวแล้วเด็ก
หนูเคย เห็นใน TikTok คุยาด้วยคุยาเคยทำ
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติดหรือไม่ติดลากปลั๊กไฟมาก่อนจ้ะ
มันติด มันติด
อ่ะ
ติดติด
คุยาเสียบปลั๊กแล้วนะคุยาเอาไมค์ออกก่อน <laughs> รู้สึกว่า
ไม่คุยาดูเหมือนเกะกะจัง
ตอนนี้มันเกะกะมากเลยอ่ะ
อุ้ยช็อต
อ้าวไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ได้ยินหรือยัง อ่ะคุยาจะเสียบปลั๊กแล้วนะ กรุณามองกล้องข้างล่าง เห็นหรือยังเสียบปลั๊กแล้วนะ เสียบปลั๊กแล้วนะ เฮ้เธอเดี๋ยวคุยาวางที่ <laughs> วาง
ตู้มระเบิดเป็นโกโก้คัน
ตู มเละเป็นโกโก้คัน
อยากจะไปช็อต
คุยาก็กลัวไฟช็อตสิ คุยาจะกดแล้วนะหนึ่ง สองเฮ้คุยากลัวนี่ <laughs>
ไปช็อตแล้ว
คุยาจะเปิดแล้วนะ หนึ่งสองสามอะไร
อ้าวทำไมติดแค่ดวงเดียวเองอ่ะ
อะไรติดดวงเดียวที่ไหนแก้มดูสิติดถ้าปิดประตูก่อน
โอ้ Amazing Amazing โอ้โห
เดี๋ยวคุยา
เห็นมีสีชมพูติดอยู่ดวงเดียว
โอ้
เดี๋ยวคุยาปิดไฟ
เห็นมีแผ่น
ว้าว
ก่อน
สีชมพูติดอยู่อันเดียว
โอ้ โหสุดยอดไปเลยโอ้โหทำยังไง
อ่ะ โอ้โห ติดหรือยังสามดวง
โอ้โห
จับกล้องก่อนที่รัก
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เห็นหรือยัง
Happy birthday to
Day to you
To you
you
Happy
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 birthday
birthday to you
birthday to you ไม่ใช่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แก้มแหม
Happy birthday
แก้มก็ทำได้นะ อ่ะ คุณยาจะถามต่อว่า
เดี๋ยวคุยาปิดไฟก่อนชมพูติดอยู่อันเดียว
อ่ะคุณยาถามต่อว่าถ้าคุณยาเอาหลอดใดหลอดหนึ่งออกมันจะติดไหม
ติด
อ่ะคุณยาเอาหลอดที่หนึ่งออกคิดว่าหลอดที่สองกับหลอดที่สามมันจะติดไหมในแบบต่อตรง
ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไม่ ติด
อ่ะคุณยาเอาออกนะไฟช็อตคุณยาบ้างหลายงานนี้เอาตาลูก
ตู้ม ระเบิดโกโก้คัน
โอ้ยโย
เออเออ
อาฮ่า ติดไหม
บติด
ติด
บอติดบอติดจ้ะหมุนกลับ
ทำไมครูยาไม่สอนในนั้นเลยอ่ะในที่หนูบอกเมื่อเช้าอ่ะในแอปมันเลย
เหมือนเคยเรียนกับครูหนึ่งแล้วว่ะครูแบบต่อตรงกับ
กับครูหนึ่งนั้นใช้กับโปรแกรมกับครูยานี้มือล้วนๆ
แบบต่อกับ ไม่ใช่
ทำไมครูยาไม่ใช้กับโปรแกรมอ่ะ
โปรแกรมหมอ
<laughs> ก็เดี๋ยวใช้กับโปรแกรมให้ครูยาไปศึกษาก่อนครูยาก็ยังไม่เก่งกับโปรแกรมไง
อ๋อ
หลอดที่สองหลอดที่สองลูกคิดว่าถ้าครูยาเอาหลอดที่สองออกหลอดที่หนึ่งกับหลอดที่สามมันจะติดไหมคะ
อ๋อ
ไม่ติด
ตึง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 
ไม่
ไม่ติด
เปิดจ้ะ
ไม่ติด
ไม่ติด
อืม
ไม่ติดจริงๆด้วย อ่ะครูยาหมุนกลับ
ไม่ติดทุกอันนั่นแหละครู
ไม่เลย
และถ้าครูยาเอาหลอดที่สามออกล่ะหลอดที่หนึ่งกับหลอดที่สองจะติดปะ
ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดหรอครูยาว่าติด
ติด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 ก็ได้ติดก็ได้
ติดหรือไม่ติด
ไม่ติดอ่ะโอ้ไม่ติด
ติด
ติดไม่ติดไม่ติดไม่ติดติดไม่ติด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 ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติด หนูว่า ค่ะ หนูว่า ได้
ไม่ติดมาครูยาอธิบายฟังที่มันไม่ติดเพราะว่าสายไฟเนี่ยมันชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าต่อตรงแต่ถ้าไม่ใช่หลอดไฟขาดอย่างเดียวนะถ้าสายไฟมันขาดหรือว่าชำรุดสายไฟใดสายไฟหนึ่งเนี่ยทุกหลอดมันก็จะไม่ติดเนื่องจากว่ามันต่อตรงนั่นเองเหมือนกับสัญญาณไฟถ้าเราใส่ไปเนี่ยเราเสียบปลั๊กไฟบ้านอยู่ใช่ไหมถ้าเป็นรูปแบบต่อตรงโดยไม่มีสวิตช์เนาะโดยมีสวิตช์แค่ตัวเดียวคือตัวนี้เนี่ยสำหรับเปิดปิดเนี่ย มันก็จะทำให้ระบบไฟเนี่ยขาดได้ นี่เขาเรียกว่าแบบต่อตรงจะมีรูปแบบอีกอันนึงคือแบบผสมหนูค่อยไปเรียนตอนม.2 เนาะแบบผสมเป็นแบบไหนครูยาไม่อยากสอนก่อนครูยาไม่อยากถูกไฟช็อตไปมากกว่านี้
อธิบายย่อๆได้ไหมครูแบบ
อธิบายย่อยๆได้การต่อแบบผสมนี่คือการต่อไขว้เนาะเหมือนกับเอาสายดำกับสายเทาเนี่ยมาต่อไขว้กันเดี๋ยวเราจะได้ไปดูในตอนม.2 ว่าเป็นอย่างไรต่อไขว้แต่ถ้าใครอยากรู้ติดตามครูยาในช่อง YouTube ได้เพราะเดี๋ยวครูยาจะสอนพี่ม.2 กับม.3 ในการต่อแบบผสม
โอเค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 
เนี่ยเห็นไหมมันติดอยู่เพราะครูยา พันไปเนาะครูยาขอปิดก่อนครูยากลัวมากเลย คราวนี้ใครไม่เข้าใจเกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้าแบบตรงอีกบ้างคะ ในเกี่ยวกับระบบวิทยาการคำนวณและออกแบบของคอมพิวเตอร์ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกกรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะพอครูเช็คชื่อปุ๊บนักเรียนก็ตอบกันปั๊บพอครูถามนักเรียนกันปุ๊บนักเรียนก็หายแซบเลยหายหายหาย
ไม่เคย
ชิงชิง
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยเรียนกับครูยาสายมงสนุกใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
โอเค
ครูยาสาย
ครูยาสายมงไงมงกุฎลงไงมงลงไงโอเควันนี้หมดเวลาแล้วครูยาสอนชดเชยให้แล้วเนาะกับครั้งที่แล้วที่อินเทอร์เน็ตมันเสียหาย bye bye นะ แล้วเจอกัน
สวัสดีค่ะ
ให้สบายนะครูบ๊ายบายครับ
ลูกก็แหละไปให้สบายเดี๋ยวครูยาจุดธูปไปให้ลูกแหมครูยาไปให้สบาย
หลับให้สบายนะจ๊ะทุกๆคน
ครูยาจะกินอะไรเดี๋ยวผมเอาไปให้
ลูกนั่นแหละหลับให้สบายไม่